สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้วันก็สิพามา ให้อาหารปลาอีกรอบนึงแล้วก็มาอัปเดตว่าตอนนี้ปลา มันตัวใหญ่หรือยังมันหลายบ่มันมีหลายบ่หรือมัน ไปกับน้ำฝนแล้วช่วงบางหนึ่งหันเนาะ แต่ว่ามีโครงการว่าสิเอาปลามาลงอีกอยู่เป็นปลานิลตอนนี้มีปลาดุก ปลาเข็งหรือปลาหมอนั่นเองมีปลาหมอหมันปลาหมอหน้านำที่เอามาลงไว้ณตอนนี้ เตรียมไว้เพื่อที่จะเอาไว้ กินยามแล้ง แล้วก็เอาไว้ขายยามแล้งเหลือ เหลือกินก็คือขาย เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยว่า วันเลี้ยงปลานี่มันคุ้นเคยขนาดใด ไปชมกันเลยจ้า ไม่ว่าเราจะไปไหน เด็กน้อยกะ นำมาให้กำลังใจคือเก่าเนาะจ้ะเนาะอาจสิเห็น อยู่ตลอดเลย เพิ่นมีช่องของเพิ่นเด้อจ้ะมีช่องมีเพจมี อินสตาแกรม ของ เพิ่นเองเลย ว่าแต่ย่างมาฮอดกะ กะรู้เลยเด้ว่าสิมาให้อาหาร คุ้นเคยขนาดเลย ตัวใหญ่พอสมควร ก็ถือว่าบ่หลาย ใน ผาแยงสี ฟ้าก็มีคือกันเด้อจ้ะ หอยก็ยังคือเก่า แต่ว่ามีการเจริญเติบโตที่ โอเคดีขนาดเลย หลายแต่ว่า มีแนวให้กินหลายคือกันเป็น เศษไม้ใบหญ้าหรือว่าผักกระเฉด หรือว่าสิเป็นตะไคร่น้ำ ก็มีหลายจั่งว่า ใหญ่ไวใหญ่ไวขนาดเลย มานี่น้อย แต่ปกติสิมาหลายแต่สิทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรู้ว่าเรามาให้อาหารแล้ว บ่ได้ย้านคนบ่ได้ย้านอิหยังเลย บ่ว่าสิเป็นการเลี้ยงสัตว์หรือว่า อิหยังก็ตาม วันสิ ใส่ใจทุกอย่าง เดี๋ยวจะ ลงมาให้เบิ่งว่า ปลาคุ้นเคยแล้วก็ บ่ได้ย้านเด้พู้น พู้น ถ้าให้อาหารกับมือ สิกินกับมือเลย เบิ่งเด้อ บ่มีย้าน อืม ปลาก็เชื่อง เลี้ยงอิหยังก็ส่ำจะมีความว่าเชื่อง ใส่ใจ เพราะว่าเราใส่ใจ บ่ย้านเลย อืม อืม เชื่องขนาดนี้บ่กล้ากินเด้อบัดนี้ บ่กล้าฮอดเอาไปขายเด้อบัดทีนี้ ไปนำมือไปนำนี่ ไปนำมือไปนำขาไปนำทุกอย่างเลย โอ้ย นิ้วมือ นิ้วมือ โอ้ย เนาะ สิแม่น บ่ย้านให้ มีความเชื่อง ปกติแล้ววันก็เป็นคนรักสัตว์นะ รักสัตว์ รักของประมาณนี้ บ่แม่นเด้อจ้ะ โอ้ย งับแต่นิ้วมืออีหลีนี่เดะ บ่ค่อยจะย้านขนาดเลย บ่มีย้านจ้ะ ปกติก็ลงมางมหอยหรือว่ามาอันนี้ก็นำ เป็นการให้อาหารกับมือเลยจ้ะ อ๋อ คือมีบาด คือมีแผล สิมีปลาเข็งหรือปลาหมอ สิบ่ค่อยเข้ามาใกล้ปลาดุก ปลาดุกนี่ เป็นบรรยากาศเกษตรพอเพียง ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเราเนาะจ้ะ ผู้ใดเบิ่งแล้วเพื่อสิหายคิดฮอดบ้าน ได้เบิ่งคลิปวันพาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ถามว่าเฮ็ดอีหลีบ่ เฮ็ดอีหลีทุกอย่างจ้ะ บ่ได้ บ่ได้แค่ถ่ายคลิปอย่างเดียว ก็คือจริงๆแล้วเฮ็ดหลายกว่านี้อีก แต่ว่าถ่ายคลิปลงนี่เป็นส่วนน้อย ย้านว่า โอ้ย แม่ขึ้นมาเฮ็ดเอาอยู่บ่ บ่เดะจ้ะ ก็เลยทยอยลงเรื่อยเรื่อย แต่ว่าบ่ได้ลงหลาย เวียกอยู่เรือนหลายคัก บรรยากาศมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน จักแม่นครึ้มหนาวหรือหยัง แต่ว่าช่วงนี้ก็กำลังหนาวแล้วจ้ะ บรรยากาศสระก็บ่ลึกนะจ้ะ แค่เมตรกว่ากว่าสองเมตรเอง แต่ว่าก็ฮอดยามแล้งอยู่ แต่ว่ามีความกว้าง หอยนี่หลายโพด หอยกำลังใหญ่เลยจ้ะ ผู้ใดติดตามตั้งแต่ต้นเนาะ ตั้งแต่เราเก็บหอยตั้งแต่อันนี้เดี๋ยว มันสิพามาเบิ่งส่วนนี้ มันสิมีพืชเศษไม้ง่าไม้ตกลงไปอยู่ข้างล่าง หอย เป็นอาหารหอย แล้วก็จะมีวัชพืชหรือว่าใบไม้แห้ง ก็สิเป็นปลาหอยได้กินทุกอย่าง กบมี ปูมี มีครบทุกอย่างเลยจ้ะสระ แต่น้อยเท่าใหญ่ก็วิถีชีวิตแบบนี้เลยจ้ะ บ่แม่นเพิ่งเฮ็ด เฮ็ดแบบนี้หมุนเวียนตลอด พออยู่พอกิน แต่ว่าสิ่งที่ได้รับที่ดีที่สุดก็คือ เป็นความสุข แล้วก็เป็นความพอเพียง ไปนำตลอด เฝ้าตลอด บ่ว่าสิรดสวนเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังก็ช่าง เป็นกำลังใจที่ดี อยากนอนก็ยังมานอนเฝ้าเลยนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของเรา บ่ว่าสิเป็นคลิปนวดหรือว่าคลิปทั่วๆไปก็แล้วแต่เนาะ คลิปทั่วๆไปก็เป็นคลิปเพื่อผ่อนคลาย วันก็บ่มีหยังให้เบิ่งมากมาย แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้รับชมแล้วมีความรู้สึกว่าผ่อนคลาย เพราะช่วงนี้ก็ได้ข่าวว่าโควิดอยู่เมืองนอกก็ยังรุนแรงอยู่ ก็บ่คือเมืองไทยของเราเนาะจ้ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย สู้ๆ มีหยังก็คอมเมนต์พูดคุยหรือว่าทักแชตมาคุยกันได้ วันก็ตอบได้คุยได้กับทุกๆคนเลยจ้ะ ดีใจด้วยซ้ำที่มีทุกคนทักมาคุยกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้จ้ะ เดี๋ยวสิเบื่อกันก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมาอัปเดตอะไรบ้าง บ๊ายบายจ้า